ฟิลเตอร์ แชร์ฟิลเตอร์ช่วยหน่อยสวัสดีครับ มาตีแบดครับ ว่าไงพี่แบม หัวเราะอะไรพี่แบม ว้าว หนูช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานฮะก็เลยต้องมาออกกำลังกายฮะเพื่อร่างกายจะได้ลีนลง สวัสดีครับ ว่าไงครับพี่จอยพี่จอยพี่ก็เพิ่งกลับจากฟิตเนส ผมเนี่ยออกกำลังกาย firm วันที่14เลยนะเนี่ย ใช่ครับตีแบดครับ ตีแบดครับ คนตีแบดเยอะฮะก็ใครตีแบดก็ทักได้นะฮะ วันนี้ตีกับพี่ BM กับแม่มอลลี่ครับเพราะว่าแต่ละคนไม่ค่อยว่างฮะ ก็เลย นัดกันกระฉุกกระฉัก นัดกันกระฉุกกระฉักแล้วก็มาเลยฮะคิดถึงทุกคนครับก็เลยแวะมาหาแป๊บหนึ่ง นึกว่าเล่นสงกรานต์ลูก สงกรานต์หนักกว่านี้ครับ พี่สายว่าไงครับไม่เจอเป็นเดือนเลยนะเนี่ย ยิมตีโหดไหมก็10 คนลุมหนึ่งอะฮะ10 คนลุมหนึ่งถึงจะเอาอยู่ครับ กระชุกกระชักคืออะไร อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ ยังไม่ได้นัดกินข้าวเลยครับ เวอร์มากถึงเดือนแล้วเหรอถึงแล้วพี่ทราย ในที่สุดคุณก็ปรากฏตัวขึ้นมาฮ่าฮ่าฮ่า ตีแบดครับเพราะว่ารู้สึกว่าตีแบดก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้ มันเหนื่อยแต่รู้สึกว่าจะไม่เหนื่อยเพราะว่าแบบมันออกมันสนุกมั้ง ว่างนะมันเลยลูกได้ครับ ตารางอาจารย์เอไม่น่าจะค่อยว่างเท่าไหร่ อ๋อไม่ได้เพิ่งอาบน้ำครับเพิ่ง ตีแบดครับ สำหรับคนดีต้องตียังไงให้ได้เข้าไปในใจยิม ต้องตี ทุกๆวันวาเลนไทน์ครับ ไม่ร้อนเหรอยิมร้อนครับนี่ใส่แขนยาวมาเพราะว่าจะได้แบบ cardio ไปด้วยหมายถึงว่าแบบร่างกายจะได้ร้อนๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายฮะก็เลยต้องออก ได้เลยอาจารย์เอ ตีเสร็จกินอะไรต่อครับ ตีเสร็จไม่กินแล้วครับ เราต้อง ควบคุมของกินแล้วก็ ออกกำลังกายควบคู่กันไปครับ ตอนหนูพี่เล่นแล้วโดนตีเข้าตา ก็ไม่ต่างกันฮะทุกคนน่าจะเคยโดนติวเตอร์ก็โดนเหมือนกัน เมื่อกี้เพิ่งเฉียดหัวไป ยิมอ่านเม้นเท่ากับวิ่งรอบหมู่บ้าน จีบยิมได้ไหมจีบได้เลยครับเราตี5 นาทีก็เหนื่อยแล้วแต่เหนื่อยมากนะฮะถ้าตอนตีวันแรกๆเหนื่อยมากตอนตีแบตครั้งแรกฮะ แต่พอตีครั้งที่3ถึงจะเริ่มแบบเริ่มเข้าที่ สงกรานต์14นี้พี่รอฉีดน้ำยิมเลยนะฮะรอฉีดแล้วครับเผลอๆอาจจะโดนยิมสาดน้ำก่อนนะฮะทุกคนก็ให้วันที่14เนี่ยให้เตรียมตัวกันดีๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เบาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมเตรียม เรียกว่าเตรียม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเตรียม รดน้ำดำหัวด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาน้ำตรงน้ำตบไปด้วยนะฮะ เฮ้ยน้ำอบ พี่เอ็มโสดครับอยากดูพี่เจคนกลางแล้วดีมากครับพี่เนย ตอนนี้ก็ดู teaser วนๆไปก่อนนะฮะ หรือว่าจะดูอย่าเล่นกับอานนท์นะครับ วันนี้วันศุกร์ครับ รอดูวันเสาร์พรุ่งนี้นะฮะ สี่ทุ่มครึ่ง พี่มาอ่านเม้นหนูหน่อยอ่านแล้ว รดน้ำดำหัวเลยเหรอ คุณติวเตอร์อยู่ไหนไม่รู้ เมื่อวานเพิ่งไปเรียนกันมาอ๋อจบแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปแล้วนะทุกคน
ตุ้ย สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
คุณโทมัสอยู่ไหนเนี่ยคุณโทมัสไม่มาเลย
คุณธรรมัสไปยิมมาแล้วเหนื่อย
คุณโทมัส ไม่สู้เลยโทมัสอ่ะ
ไม่เข้มแข็งเหมือนคุณยิมเลย
ใช่คุณโทมัสไม่เข้มแข็งแล้ว พฤหัสดีสวัสดี วันนี้วันพฤหัสเหรอครับ นึกว่าวันศุกร์ เอาเหรอนี่พฤหัสเหรอ นึกว่าเมื่อวานวันพฤหัส ยิ้มอ่านเว้นจะเลิกจีบติวเตอร์ เดี๋ยวรอทุกคนพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมน่าจะลงไปเล่นแล้ว พี่ยิมเพิ่งมาอย่าเพิ่งไปก็หนูมาช้าเองอ่ะพี่มาตั้งนานแล้ว สวัสดีครับคอนติเนียสวัสดีครับ อ้าวคุณเบียมเข้ามาดูทำไม ผมมันแน่นอนอยู่แล้วคุณบีเอ็ม น่า
ซักผมข้าวเหรอ
ครับวันนี้มีช่างผมมาด้วยนะครับนี่แม่มอนครับ
โอ้ติวเตอร์
ครับแม่มอนตัดผมให้ แม่ตรงไหนอ่ะ
เออ
นี่ฮะช่างหน้าช่างผมเข้าแล้วฮะ แม่มันหนักกว่าเดิมไหม
ตีแบดปะเนี่ย
ตีเอา feel เฉยๆแม่
น้องยิมตีเก่งมาก
ครับ อยากแข่งรถ ถ้าอยากแข่งรถนะฮะ ขอ ไปขับมาก่อน10 รอบแล้วถึงค่อยมาแข่งด้วยกันนะฮะ เล่นให้ดูหน่อยครับ วันนี้ผมใส่กางเกงขาสั้นฮะ เดี๋ยวโป๊ะ พี่เอ็มเห็นเม้นหนูไหมเห็น วันนี้เพิ่งไปตัดผมมาด้วยฮะทุกคน เล็มๆไอ้เคียวแล้วเหรอ
ตั้งกล้องไปด้วยเลยแล้วก็ตีโชว์
ไม่ได้ใส่ขาสั้นมา
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมไปแล้วนะฮะ